เมื่อเช้านี้คุยกับหนุ่มกรรชัยนะครับ ก็ได้ข้อคิดจากคุณหนุ่มกรรชัยมานะบอกว่าพี่เดครับ คนบางคนเนี่ยแม่งในสังคมเนี่ยแม่งแยกแยะไม่ออก อันไหนความดีอันไหนความชั่ว คือพวกมึงแยกแยะกันไม่ออกอะนะแยกแยะกันไม่ออก นะครับนะผมชอบคำพูดของหนุ่มกรรชัยนะเมื่อเช้าคุยกันเนี่ยบอกว่าคุณหนุ่มพี่เดอยากจะถามหน่อยเนี่ยคนบางคนเดี๋ยวนี้มันมาเชียร์พระ วอนะเพียพระวอพระอาจารย์วอเยียโอ้ยพระท่านไม่ผิด อย่าไปใส่ร้ายท่าน นะครับมันไม่เข้าข้อกฎหมายหรอกนะพระท่านเป็นคนดี นะพระก็ต้องทำมาหากิน นะครับ นะครับไปท่องไปเทศก็ต้องมีเงินติดกันท่องกันเทศค่าจ้างหลักล้านในเรื่องธรรมดาบางคนบอกโอ้ยเวลาเขาไปฉันข้าวไปกินข้าวบ้านโยมมาครั้งละ5 ล้าน10 ล้านนะครับโอ้โห สาธุโอ้ นะครับนะโอ้เชียร์อวยกันใหญ่เลยนะโอ้ได้มาล้านเดียวนะครับ นะพระวอเนี่ยไปนั่งเทศที่ดิไอคอนนี่น้อยนะบางคนบอกโอ้ยไปกินข้าวฉันข้าวครั้งละ5 ล้าน10 ล้าน นะตอนนี้กูก็เริ่มงงแล้วว่าเฮ้ยพระที่มันมีสมณศักดิ์เนี่ย นะครับจริงๆแล้วเนี่ยยศสูงเนี่ยสามารถได้ค่าตัวมากขึ้นหรือไง นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยพระพวกนี้มีศีลมีธรรมอะไรกันบ้างหรือเปล่าหรือทุกสิ่งทุกอย่างใช้เครื่องแบบใช้ผ้าเหลืองหากินหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ออกมาอวยกันหมดแล้วนะ โอ้ยได้ล้านหนึ่งนะววชิระเมธีนี่เรื่องกระจอกมากครับนะไปฉันข้าวบ้านเศรษฐีนะครั้งละ5 ล้าน10 ล้านเอากลายเป็นอย่างนั้นแล้วไหนบอกว่าลดละเลิกไง ตำแหน่งยิ่งใหญ่ฐานันดรยิ่งสูงอะไรต่างๆเงินยิ่งเยอะหรือเปล่า นะตอนนี้อวยกันหนักเลยครับ นะพระก็ไม่ผิดกฎหมายพี่เดไปแจ้งความทำไมบางคนถึงขนาดนะครับเป็นนักกฎหมายใหญ่ๆครับออกรายการทีวีระวังพี่เดจะติดคุก ระวังทนายกุ้งจะติดคุกเพราะไปแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งพระอ้าวนั่นแน่ นะแหล่งข่าวใกล้ชิดก็เริ่มสงสัยแล้ว ทำไมออกมาเชียร์ผู้ต้องหากันเยอะ นะโอ้ นะเงินดีได้ข่าว เพราะอะไรถ้าคุณเชียร์ผู้ต้องหาเนี่ยมีโอกาสเขามาจ้างคุณนะ5 ล้าน10 ล้านเนี่ยคุณได้สบาย นะแล้วก็เขาต้องการพื้นที่สื่อผู้ต้องหานะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเริ่มมีนักกฎหมายทนายความที่พอมีแสงอยู่บ้าง นะเริ่มโพสต์แล้ว พระไม่ได้กระทำความผิดไม่เข้าข้อกฎหมายเพราะอะไรเผื่อเขาจะมาจ้างบ้างตอนแรกผมก็คิดว่าพวกนี้นี่แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตโอ้พอไปอ่านคอมเมนต์อ๋อพวกเดียวกันหมดเนี่ยกราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ด้วยปัจจุบันมีคดีแชร์ลูกโซ่จำนวนมาก นะครับและกำลังระบาดหนักและทราบว่าสคบจะดำเนินคดีอีก10 บริษัท ดังนั้นจึงมีพวกที่อยู่ในธุรกิจขายตรง นะครับบางรายซึ่งไม่ใช่ขายตรงแท้แต่เป็นสายเป็นขายตรงปลอมแปลงร่างเป็นแชร์ลูกโซ่ จะใช้วิธีการหลอกลวงประชาชน โดยการประกาศโฆษณา นะครับโดยการประกาศโฆษณาทางสถานีโทรทัศน์หรือรับเชิญไปออกในรายการนะครับหรืออัดคลิปทาง TikTok Facebook YouTube โดยโฆษณาว่า ท่านใดสนใจฟังอบรมสัมมนาเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์หรือมาฟังเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆนะโดย ไม่ต้องเสียเงินเสียทองหรือเก็บเงินเพียงไม่เกิน100 บาท นะครับก็อยากจะฝากเตือนว่าพฤติกรรมดังกล่าว มันเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่เพราะมันจะเริ่มต้นด้วยวิธีการหลอกให้คนมานั่งฟังก่อน พอหลอกให้คนมานั่งฟังแล้วมันจะมีทีมเชือดแล้วก็มาเสร็จแล้วก็โกหกแล้วก็ให้ท่านเปิดบิลหรือเก็บเงินเก็บทอง ดังนั้นถ้าพบเห็นการโฆษณาดังกล่าวอบรมฟรีสัมมนาฟรีอย่าไป นะเก็บเงินแค่ไม่ถึง100 บาท นะไม่มีใครหรอกครับคนที่มีความรู้ความสามารถเขาจะไปบรรยายให้มึงฟรีเหมือนกูเนี่ยกูก็เป็นวิทยากรมานานแล้ว ค่าตัวก็วันหนึ่งหลายหมื่น นะบางครั้งการบรรยายเนี่ยเป็นวันละแสนก็มี นะคนที่เก่งมากมีประสบการณ์มาก ค่าตัวก็แพงครับไม่มีแล้วครับ บรรยายฟรีไม่มีนะครับบรรยายฟรีแสดงว่ามึงก็ต้องมีผลประโยชน์อะไรแอบแฝง มึงจะบรรยายฟรีไปเพื่ออะไรมึงทำเพื่อชาติหรือไง นะค่าโรงแรมค่าน้ำค่าไฟค่าอุปกรณ์ค่าอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้น พวกเหล่านี้คือพวกแชร์ลูกโซ่ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อและตอนนี้แม่ทีมดิไอคอนแม่ทีมของบริษัทดิไอคอนเนี่ยแม่งแตกกระจายถ้าตำรวจไม่จับกุมไอ้พวกแม่ทีมเหล่านี้ มันก็จะไปอยู่ในบริษัทขายตรงอื่น นะมันก็ไปแพร่ระบาดไปเรื่อยเพราะว่าตอนนี้นะตำรวจเขาแจ้งให้ผมทราบว่ายังมีบริษัทขายตรงที่เป็นแชร์ลูกโซ่อีกเยอะแยะ เขาหมายหัวให้หมดแล้ว นะและส่วนใหญ่ก็เป็นพวกที่ออกทีวีออกสื่อนะแล้วก็ไปออกรายการดังๆเนี่ย นะครับไอ้พวกนี้แหละครับ ตัวหัวโจกเลย นะครับมันจะมาจากที่เดียวกันหมดเหมือนกับไอ้บอสพรบอสปีเตอร์บอสอะไรต่างๆเนี่ยนะบอสปันบอสอะไรมันมาจากที่เดียวกันหมด นะครับแล้วมันก็แตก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 ไปนะก็ไปหลอกลวงประชาชนกันหมดเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะครับอย่าไปหลงเชื่อ ไม่มีอะไรของฟรีไม่มีในโลก นะครับ